ให้คำปรึกษา ฮวงจุ้ยบ้าน ออฟฟิศ อาคาร กับซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย
โอ้ยเขย่าเลยเนี่ยดูดิโอ้โห สนุกเลยเนี่ย นะกรกฎไปแล้ว ลัคนาราศีเมษจ้ะเมษมาแล้วนะเอาใครเมษบ้าง เมษรายงานตัวหน่อยสิครับทักทายหน่อย ทีมทีมไม่บอกให้ทักก็ทักจังเลยอ่ะอืม เมษทักทายหน่อยครับ ชาวเมษทุกท่าน เอาเฮ้ยเมษเมษไปไหนเนี่ย อ้าว ลัคนาราศีเมษมาแล้วนะครับขอให้ชาวเมษแสดงตัวหน่อย เฮ้ยชาวเมษไปไหนหมดเนี่ยเออ ชาวเมษอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้วชาวเมษนะคุณส้ม นะ คุณส้มมาแล้วหญิงอ้อมาแล้ว เฮ้ยหญิงอ้อ อาจจะนรงค์เหรอ สังวานสวย โอเค นะฮะอ้าวลัคนาราศีเมษ นะฮะคุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน นะ คุณมีดาวอังคารเป็นดาวเจ้าเรือน และและดาวอังคารของคุณนั้น ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย นะครับ ก็ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีด้วย อย่ากันนั้นเลย ดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงิน และดาวเจ้าเรือนความรัก ก็เป็นเกษตราธิบดีด้วย นะครับเป็นตำแหน่งที่มั่นคง นะสำหรับชาวเมษนะ นะครับแล้วก็ อย่ากันนั้นเลย ดาวอาทิตย์และดาวพุธ ดาวอาทิตย์และดาวพุธก็ไปอยู่ในตำแหน่งโยกหน้าได้เกษตราธิบดีและราชาโชค นะครับ นั่นหมายความว่าชาวลัคนาราศีเมษนั้น ชะตาชีวิตจะเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด นะ แล้วก็ได้รับความสำเร็จ จากงานที่ทำ เพราะดาวเสาร์ยังคงอยู่ในภพลอยกลางฟ้า ได้เกษตราธิบดีแล้วก็ได้ องค์เกณฑ์ปัสสาวะเกณฑ์ด้วย นะครับจึงทำให้งานมีความสำเร็จอย่างดี มีความโชคดีในงาน แล้วก็อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่า สิ่งที่คิดจะทำ หรือสิ่งที่คิดจะลงทุนก็จะได้รับ นะครับจะได้รับความสำเร็จเป็นอย่างดีด้วยอิทธิพลและคุณภาพของดาวนั้นๆนะครับ ส่วนดาวศุกร์ที่เมื่อกี้ผมได้เกริ่นนำไปแล้วเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วยเจ้าเรือนคู่ครองด้วยก็มีตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดี การเงินการทองของชาวเมษจะขยับดีขึ้นอย่างมาก รู้แล้วว่าตัวเองจะต้องเก็บเงินอย่างไรรู้แล้วว่าอะไรที่ตัวเองควรจะต้องใช้จ่ายหรืออะไรที่เราไม่จำเป็นต้องใช้จ่าย จะเป็นช่วงที่คุณวางแผนในเรื่องของการเงินอย่างดีแล้วก็มีโอกาสนะที่จะได้รับความสำเร็จ กับงานหรืออะไรก็ตามที่ยังที่จะต้องทำหรือว่าทำยังต่างถิ่นแดนไกล จะได้รับความสำเร็จดี เหตุผลเพราะว่ามีดาวเกตดาวพระเกตไปโยกหลังชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ส่วนในเรื่องความรักนั้นอย่างที่ซินแสหมิงได้บอกไปแล้วว่า ดาวศุกร์นั้นเป็นทั้งดาวเจ้าเรือนการเงินกดุมภะและดาวเจ้าเรือนความรักก็คือปัตตนิ โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนการเงินแล้วก็ไปโยกกับดาวพฤหัสอยู่ในเรือนวินาศ แปลความหมายให้ชัดๆสำหรับชาวเมษว่า คนโสดนะครับนะคนโสดนะ หรือคนที่กำลังเอ่อคุยคุยหรือคบคบอะไรกับใครอยู่ โอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นั้นจะเป็นไปได้ดีอย่างยิ่ง เพราะดาวศุกร์เดินได้กำลังอย่างมาก แล้วก็ไม่ใช่เดินได้กำลังเปล่าๆไปโยกกับดาวพฤหัสด้วยซึ่งก็จะหมายถึงมีโอกาสได้คบหากับคนที่ดี ตามคุณสมบัติของดาวศุกร์และดาวพฤหัสแบบเป๊ะๆตรงนี้เลย นะครับนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีเมษความรักก็ทำให้คุณเบิกบานแช่มชื่นหัวใจ เพราะว่าตำแหน่งภพที่สองก็เหมือนกับเราเปิดประตูบ้านไปแล้วเราเจออะไรล่ะเจอดาวศุกร์ใช่ไหมเจอดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนความรักหมายถึงคนที่เข้ามาคบหากับเรา นำโชคดีมาให้เราอย่างแปลกประหลาดที่สุด นั่นก็คืออิทธิพลของดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนการเงินและดาวเจ้าเรือนคู่ครองของชาวลัคนาราศีเมษที่โคจรอยู่ในเรือนการเงินนะครับ ส่วนคนที่มีคู่หรือมีคนรักอยู่แล้วนั้นคู่จะนำโชคดีในเรื่องการเงินการทองมาให้ แต่ความโดยรวมทั้งหมดแล้วก็ถือว่าดวงความรักของชาวเมษนั้น อยู่ในเกณฑ์ที่ดี มีโอกาสที่ความรักจะขยับไปได้ในทิศทางที่ดี แต่สิ่งที่ผมจะบอกอีกอย่างหนึ่งคืออิทธิพลของดาวราหูที่ทับลัคนาอยู่นั้น ดาวอังคารที่ทับลัคนาอยู่นั้นแรงมากนะครับ นั่นหมายความว่าคุณได้พบปะเจอเจอใครในช่วงจังหวะตรงนี้หรือไม่ว่าจะเดินเข้ามาแล้วหรืออย่างไรก็ตามความสัมพันธ์จะคืบหน้าไปอย่างรวดเร็วต่างฝ่ายต่างพึงพอใจซึ่งกันและกันแล้วก็จะนำโชคดีมาให้อ่ะเพราะว่าดาวศุกร์มันไปได้กเกษตราธิบดีอ่านะครับ
สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย กับบริการพิเศษ สักลายมือเศรษฐี สักลายมือเสริมดวงชะตาให้เฮงให้ปัง คนเราเก่งอย่างเดียวไม่พอครับ ต้องเฮงด้วย สักลายมือเศรษฐีเสริมดวงชะตา ติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี Master Ming หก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  สำนักมังกรทอง ซินแสหมิง ขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษา ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โหงวเฮ้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล